เพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ ว่าอยากจะใช้บริการนายหน้าต้องเสียค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้กันจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ ค่าคอมมิชชั่นแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือค่าคอมมิชชั่นจากการเช่าค่ะ ค่าคอมมิชชั่นจากการเช่านะคะ อัตราการเช่า 1 ปีเราคิดค่าเช่า 1 เดือนค่ะ สำหรับการเช่าที่มีการต่อสัญญาทุกปีนะคะ ทุกๆ ปีนายหน้าก็จะเก็บค่าคอมมิชชั่นอีก 1 เดือนทุกปีต่อสัญญาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาที่ทำระยะยาวนะคะ อย่างเช่น 2 ปีหรือ 3 ปีนะคะนายหน้าก็จะเก็บปีแรก 1 เดือนค่ะ ปีที่ 2 ครึ่งเดือน ปีที่ 3 ครึ่งเดือน แต่อันนี้จะเป็นแบบที่จ่ายล่วงหน้านะคะ เท่ากับว่าสัญญา 3 ปีจะต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่น 2 เดือนล่วงหน้าค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ เป็นการจ่ายค่าคอมมิชชั่นในเรื่องของการซื้อขายนะคะ มาตรฐานสัญญานะคะ ค่าคอมมิชชั่นทั่วไปอยู่ที่ 3%ค่ะ แต่ในบางพื้นที่นะคะ อย่างเช่นหัวเมืองท่องเที่ยวก็คือพัทยาภูเก็ตสมุยนะคะ อาจจะมีการตกลงค่าคอมมิชชั่น 5%แล้วแต่พื้นที่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การตกลงสัญญาซื้อขายทุกครั้งขึ้นอยู่กับความพอใจระหว่างนายหน้าและเจ้าของทรัพย์นั้นๆค่ะ ผู้ที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นก็คือเจ้าของทรัพย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในการทำสัญญาซื้อขายทุกครั้งนะคะ อย่าลืมตกลงค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าให้เรียบร้อยค่ะ